สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งของ Moto R แปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Moto R แปด วิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาปรับกำลังส่งพร้อมกัน กดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น ห้า เมนู ให้เราเลือกเมนูแรกนะครับ Channel Set เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดวิธีเลือกให้ปรับ knob ตัวนี้นะครับนี่ครับ ปรับ knob ตัวนี้นะครับเลือกเมนูแรกนะครับ เมนูแรก เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่านี่ครับเมนู T X Power นี่ครับเสร็จแล้วก็ปรับปุ๊บลูกศรมาทางซ้ายให้มันขึ้น T X แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นมาให้มี สาม ค่านะครับ มี High มี Middle แล้วก็มี Low นะครับ ตัวนี้คือ Low สำหรับ Low นะครับ แบตเตอรี่เราใกล้จะหมดเราเฝ้าฟังเรากดกำลังส่ง Low ก็คือกดโอเคครับปุ๊บอ่าได้ Low แล้วกดโอเคอ่าปุ๊บกด back กลับมาครับ มาอยู่หน้าหลักครับปุ๊บสังเกตมันจะขึ้นตัว L L ก็คือ Low อ่าส่งอ่าระยะใกล้ๆนะครับ เราเฝ้าฟังแบตเตอรี่เราอ่าใกล้จะหมดนะครับให้เราปรับเป็นกำลังส่ง low นะครับเฝ้าฟังอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยากได้แรงๆไกลๆเนี่ยครับก็ต้องกลับปรับให้เป็น High ก็คือเป็น H นั่นเองนะครับ กดเมนูมาเมนูเหมือนเดิมครับ มาเมนู Channel Set นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็หมุนมาทางซ้ายเพื่อจะเลือก T X Power นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าอันนี้มัน low อยู่เห็นไหมครับ low middle แล้วก็ high แรงๆไกลๆผมแนะนำเป็นตัว high นะครับ ได้ high แล้วให้กดอ่าโอเคยืนยันด้วยนะครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับกด escape ออกมาครับอ่าสังเกตตัว L มันจะเปลี่ยนเป็น H นะครับก็คือ high ปุ๊บเห็นไหมครับอ่าวิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ